สบายดียามค่ำคืนยามแลงเนาะพี่น้องอ้น กำลังทำกับข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็ดเฮาก็ยังบ่หลับบ่นอนอยู่พี่น้อง มืดมด เฮาเต้ก็ล้างถ้วยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
ล้างถ้วยอ้นเสร็จกินยังหนึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยหนึ่งข้าวแล้วแล้วก็เสร็จกิน อ้นเสีย แกงปลาสิว่าแกงปลานิลใส่หน่อไม้แซ่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้แซ่เฮามันเปื่อย
บ่เป็นซ้ำ
มันบ่มันหลายมื้อเนาะนาทีเฮาแช่ประมาณสามคืนสูงสุดเฮาจึงมาแกงพี่น้องอันนี้มันสี่ห้าคืนแล้วบ่
มันโอ้แล้ว
มันก็เลยเปื่อย เพราะว่าเฮาแช่บ่ได้ใส่เกลือเด้พี่น้อง ก็เลยสิแกงแต่ปลาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แกงแต่ปลาเอามื้อนี้บ่ได้บ่ได้
สวยไผอ้วนหนาๆนี่มันสวยเฮาเนาะ
ถ้วยอ้นเนี่ย
หนาๆนี่
ล้างล้างแล้วจึงให้นางนกไปส่งแบ่งหั่นแบ่งนี่ให้กันมันก็มีถ้วยแล้วเฮ้ย
ลองสังเกตเบิ่งว่าถ้วยเฮาบ่มีแบบนี้
ล้างถ้วย ล้าง ถ้วยบวงกับแบบล้างคู่มือเด้พี่น้องนางนกคือว่ามื้อเช้านี่ก็ล้างบ่ เมื่อวานนี้นางนกล้างกับปูเป้ ล้างคู่มือ เฮ็ดกับข้าว ยังนึ่งข้าวอยู่พี่น้องนึ่งข้าวแล้วน่ะ นี่พี่น้องปลาเฮา อ้นก็แบ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อปลามาตัวหนึ่งก็แบ่ง แกงแหน่บ่เฮ็ดหมดดอกพี่น้อง ปลานิล โลหนึ่งสี่สิบห้าพันโลกับขีดหนึ่งพี่น้อง ห้าสิบพัน อืมข้าวเฮากำลังนึ่งพี่น้องเดี๋ยวอ้นสิมาทำการสิกก่อนพี่น้องสิกข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง พาหม้ออัดไว้ นี่พี่น้องเครื่องแกงค่ะอ้นเตรียมแล้วเรียบร้อยมีแต่ซวยข้าว อ้นก็เอาหมักบวบหมักอึลงน้ำยะนางข้าวเบื่อเนาะเห็ดนางฟ้าเห็ดกระตันพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดหัวสิงไค ลงไปแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่ดับคาวเด้อเพราะเฮาสิแกงใส่ปลาทีแรกว่าสิแกงใส่หน่อไม้มีแต่เฮาซวยข้าวแล้วแล้วก็ ข้างหม้อนี่ขึ้นเนาะพี่น้องหม้อพดก็ต้องปลาแดก แป้งนัวลงแล้วเฮาก็เอาปลาลงเพราะว่าปลานี่มันเปื่อยไวพี่น้อง มันจะเป็นผักเนาะพี่น้องอ้นสิเอาไปล้างพี่น้อง เฮาต้องไปล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้อง ผักนางตู่ยอดหมักพางหมักบวบเนาะพี่น้องเนาะยอดหมักบวบ แกงใส่ สวยข้าวอันนี้พี่น้องเลย สุกแล้ว ทำการสวย ข้าวใหม่มื้ออื่นจึงมาหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวใหม่มามา แล้วแล้ว โม หันมาทางนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องแล้วแล้วบ่เฮ้ย
ได้แล้ว
แล้วแล้ว ยังไล่พี่น้องเอ้ยเราแต่ไล่ก็
หมอ
ยังหมอเนาะหมอพาหมอยังไงแหละ
ล้างไม้หมด
เก็บมาล้างใหม่เพราะว่ามันล่มขี้ฝุ่นนะพี่น้อง
สะอาด
<laughs>
มาเงินเดือน
โอ้อยากได้เงินเดือนนำอีกมึงดูพี่น้องมาเงินเดือนว่ะ บ่มีแล้ว อ้นกับบ่าวเต้นี่กับพี่น้องเอ้ยเห็นว่า อ่า คือคือสิบ่ผิดบ่เถียงกัน ก็ยามผิดก็ผิดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเออเวลาเว้าบ่เข้าหูกันก็ผิดกันอยู่พี่น้องผัวเมียปลอกปอกแปกกันอยู่
เจ้าอะไรมาเนี่ย
เจ้าหั่นแหละมักเว้าให้ข้อย
บอกบ่ฟังเนาะพี่น้อง ย่านย่านท้องท้องแห้งใหญ่แห้งกันนะ
บ่ฟัง
แห้งบ่อยู่ซื่อ
เพิ่นมักเว้าแบบมักเว้าหันว่านี่คืออ้นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เพิ่นก็ มักเว้าบางทีอ่ะอ้นน่ะอารมณ์เนาะพี่น้องบ่มักคนแบบใส่เสียงดังหรือว่า อารมณ์แบบเว้าแบบใส่อารมณ์หั้นนะบ่มักแบบนั้น
หอยบ่ได้ฟังเหตุผลนะบางทีอะ แล้วตามหมอ
อืม
ไปเนี่ยพ้นบ่ตกมันนี่
ฝนบ่ตกดอก
ปลาแบบนี้สะอาด
อ้นก็นึ่งข้าวสุกแล้วเฮ็ดกินต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นล้างถ้วยแล้วแล้วอ้นสิ นำปลาไปอะนะ หั่นครึ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิอัน
มะขามเด้ใส่มะขามในแกงปลา
บ่บ่
ฮะ
บ่แกงบ่ใส่ส้มดอก บ่เต้ก็ล้างถ้วย อ้นก็ว่าสิออกไปข้างนอกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วก่อนพี่น้องเอามาข้างใส่เตาไฟ สิออกไปซื้ออะนะไปร้านค้าใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง ซื้อประเภทนมประเภทอ่า อิหยัง น้ำยาซักผ้าลูกหั้นนะอ้นซื้อมาพี่น้องเอ้ยคว่ำหมด เดี๋ยวสิได้ซื้อมาเมียนอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่หม้อก็เริ่มพดแล้วพี่น้องอ้นก็สิมาใส่ ปลาแดกแป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แป้งนัวลงพี่น้อง ก็มีจิหล่อนำเด้อพี่น้องเด้อ จิหล่อกะ สามสี่โตนี่แหละอ้นก็สิมาตองปลาแดกใส่พี่น้อง ตองปลาแดกใส่ ก็สิมีหนอนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกแซ่บต้องมีหนอนเพิ่นว่า ไอ้ปลาแดกแล้วเรียบร้อยแป้งนัวแล้วเรียบร้อยมีแต่เฮารอให้หมักบวบเนาะพี่น้องเนาะ หมักบวบหมักอึ สุกแล้วเฮาก็จึงเอาปลาลงพี่น้องเอ้ย หลังจากหมักบวบหมักอึสุกแล้วเรียบร้อยอ้นก็สิเอาปลาลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปลานี่เพราะว่า เอาลงน้ำหลังมันเปื่อยมันสุกง่าย อืม ตัดเป็นตอนนี้ สุกแล้วหมักบวบหมักอึเฮาก็ได้ เดี๋ยวเฮารอให้ปลาเฮาสุกแล้วก็ผึกผักนางตู่ลงพี่น้องบัดนี้ หลังจากล้างถ้วยแล้วพี่น้องนั่งลิ้นบัดนี้ แล้วเวียกเลยเด้ อันนี้ก็พดปลาก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องอ้นก็สิมา ผึกผักลงแล้วจ้าพี่น้องผักนางตู่เฮานี่แหละ ผึกลงไปแล้วก็ ผึกลงไป แกงปลา แกงใส่น้ำยะนางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิแกงใส่หน่อไม้เด้ หากปกติเฮาแกงใส่น้ำดื่มน้ำสะอาดเฮานี่ก็ได้ เพราะว่าอ้นก็สิเฮ็ดแบบนี้ นี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาขะล่นเฮาย้านปลา ปลามันสิเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะปลาสิมุ่น โอเคพี่น้องแล้วเรียบร้อยบัดนี้พาหม้ออัดไว้ เอาพี่น้องแล้วแล้วเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกะ สิ ยังบ่ทันได้กินเดี๋ยวนี้ดอกพี่น้องจักหน่อยจึงสิพากันกินเนาะเนาะบ่เต้ก็ยังเมื่อยเฮ็ดเวียกฮักกะแล้ว ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าสบายดีพี่น้อง
พี่น้องรับก่อน
บ๊ายบาย